โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับทุกคน โอ้โห ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยนะครับผม เพราะว่าตัวเกมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะอัปเดตมาเมื่อไหร่นะครับ ไม่มีข่าวข่าวเลยนะ แต่ก็มาแล้วนะครับผมอัปเดตล่าสุดก็เมื่อวันที่ แปด นะครับผม แปด ธันวานี่เองนะครับผม โอเค ส่วนใครที่เข้ามาหน้านี้นะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ ก็สามารถเลือกอายุนะครับ ทุกคนเขาจะให้เลือกอายุว่าคุณอายุระหว่างเท่าไหร่นะ เขาจะเช็คนั่นเองว่า เอ่อ ผู้ที่เล่นเกมนี้นะ อายุเท่าไหร่กันบ้างนะครับทุกคน โอเค ส่วนใครที่ อายุมากกว่า สิบแปด ก็ สิบแปด บวกได้เลยนะทุกคน โอเคมาฮะ กดโอเคไป เดี๋ยวผมขอลดเสียงหน่อยนะ อ่ะ โอเคนะครับผม ส่วนโทนสีในเกมนะครับ ก็จะเป็นดำกับ เอ่อ เหลืองนะครับทุกคนนะ ก็ เออ สวยนะครับผม สวยอยู่นะ อ่า โทนสีในเกมนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ เปลี่ยนแบบพวกเมนูนะทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวนะครับผมก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ บ้างนะครับผม หลักๆก็คือนี่ครับผม เอ่อ พวกตัวนักเตะนะ นะ เขา เขามีการอัปเดตนะครับ พวก พวกนักเตะย้ายทีมนะครับผมนะ ซึ่งกุลก็ไปอยู่บาร์ซ่าแล้วนะทุกคน อ่า ตัวนี้เนย์มาร์นะ ก็เขาอัปเดตพวกนักเตะที่ย้ายทีมนะครับผมนะ เนี่ย คาวานี่ พวกเตียโกซิลวาอะไรอย่างงี้นะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะ ภาพนักเตะก็สวยขึ้นนะทุกคน โอเค รูปภาพนะ เดี๋ยวไปดูนะ นักเตะในตัวเกมอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ อ่า ส่วนตลาดนักเตะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ รูปแบบคล้ายๆเดิมเลยนะครับผม คล้ายๆกับภาคที่แล้วนะ อืม ส่วนหน้าปรับปรุงสนามนะ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนักเตะจะหายไปนะครับ เพราะว่าภาคนี้นะครับ มันเชื่อมต่อใครที่ เอ่อ เชื่อมต่อกับเฟซไว้นะครับทุกคน ใครที่เชื่อมต่อกับ Facebook ไว้นะครับ นักเตะก็จะอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน ไม่มีนักเตะหายหรือว่าต้องเริ่มต้นใหม่นะทุกคน อ่ะ สำหรับภาคนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันดีกว่า เฮ้ย โอ้โห ดูหน้ารอนักเตะนะครับทุกคน สามารถกดเปลี่ยนเสื้อได้นะครับทุกคน กดเปลี่ยนเสื้อได้นะครับ แต่ก่อนก็จะมีนักเตะยืนอยู่นะ แต่กรณีนี้ก็สามารถดู เอ่อ ระบบทีมได้เลยจากหน้านี้นะครับทุกคน สำหรับใครที่เล่นกับบอทนะ อ่า เดี๋ยวผมต้องแบบเข้าไปเล่นกับคนดูอีกแล้วนะครับ ว่าหน้านักเตะ เวลาเล่นกับคนดูนะครับ จะเป็นยังไงนะ เออ หน้าเมนูนะทุกคน โอเคนะครับผมทุกคน อ่าเดี๋ยว เราไปลองเล่นกับบอทกันเลยดีกว่านะทุกคนมาดูนักเตะนะครับว่าหน้านักเตะจะเป็นยังไงนะ โอเค กดเข้าไปดู เฮ้ยสวยนะทุกคนสวยอยู่ นะครับเออผมชอบนะ เอาละครับโอ้โหดูครับมีผ้า มีโลโก้นะครับผมคุยสวยมากช็อตเมื่อกี้ บอกเลย อืมภาพสีสดขึ้นนะทุกคน อ่านะครับนี่เฮ้ยดูหน้าโค้ชหน้าโค้ชก็เข้มขึ้นนะ สวยขึ้นอ่ะดูคมนะทุกคน อ่านะครับเดี๋ยวดูลิเวอร์พูลครับสี่สามสามระบบ เออนี่ครับมีแบบผ้าแบบอัศจรรย์ดูครับดูตรงอัศจรรย์แบบมีสีสันเฮ้ยมีพลุด้วยเฮ้ยสวยสวย โอ้โหสวยมากบอกเลย อย่างชอบเอาละครับผม แล้วก็ตรงแถบเมนูนะครับผมมีรูปโลโก้นะครับผม รูปโลโก้สวยนะทุกคน อ่า ไปครับเราก็มาดูบรรยากาศในเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยว ขออนุญาตดูตัวนักเตะด้วยนะครับผม อ่าดูตัวนักเตะด้วยนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน เฮ้ยนี่เควินเดอะบอยนะครับผม เดอะบอยก็อืมหน้าตาก็ ถือว่าปกตินะทุกคนแกเรตเบล อืมก็โอเคนะครับผม ทีนี้เป็นเนย์มาร์นะครับผมใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์นะครับทุกคน อ่านี่กูอาเกโร่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะอาเกโร่ไม่เออตัวนี้ ใครก็ไม่รู้นะทุกคน เออนี่นักเตะนะครับผม นี่เดี๋ยวขอดูเรื่อยๆนะครับ นี่ใครก็ไม่รู้นะ ตัวนี้อาโนหรือเปล่าน่าจะเป็นอาโนนะ หน้านักเตะผมปรับไม่สุดไงทุกคนเพราะว่า ใครที่ปรับภาพสวยๆนะอาจจะเห็นหน้าตานักเตะชัดนะแต่ตัวนี้ผมแบบตัวนี้อเดสันนะครับผม อ่า ก็สวยนะครับทุกคนโดยรวมก็ถือว่าดีนะดูภาพอัศจรรย์นะครับผมทุกคน นี่ดูภาพบรรยากาศที่นั่งนะโอ้โหแบบ เก็บรายละเอียดถือว่าเยอะนะครับผมภาคนี้นะดู มีรูปโลโก้สนามนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมอัศจรรย์ ดูครับดูสวยนะครับทุกคนโอเค ประมาณนี้นะ อืม เออ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเล่นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เอาเลยครับ เปิดเข้ามามงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ ทางด้านแกเรตเบลนะครับผม อ่า ก็ถือว่าโดยรวมดีนะครับผมนะเนี่ยมีตรงอัศจรรย์นะครับมีฝ่ายเอ่อเขาเรียกว่า ผู้เยือนนะครับผมมาเชียร์ด้วยนะครับทุกคนนะไม่ใช่ทีมเราทีมเดียวนะไม่ใช่แบบสนามเราก็มีแต่ทีมเรามาเชียร์นะ ตัวนี้คือทีมนะครับที่เข้ามาเชียร์ในสนามนะอ่า ไปครับเพื่อน ตัวนี้โอ้โหโดนชนจานเป่า ตัวนี้ผมปรับภาพต่ำสุดนะครับทุกคนก็ใครที่มองว่าภาพยังไม่สวยก็ ลองปรับสุดดูนะครับผมนะ เพราะว่าผมโทรศัพท์ไม่ไหวนะ ผมต้องทำคลิปด้วยนะทุกคน อ่า ใครที่ปรับภาพสุดนี่สวยแน่นอนนะ ผม ผมว่าสวยอ่ะทุกคนโอ้โหกรรมการ นี่ กรรมการนี่หัวทองเลยนะ แล้วก็มีเส้นขีดด้วยนะ เวลาเอ่อ มีได้ฟาวนะ แต่ดูขีดชัดมากดูดิ ขีดโคตรยาวอ่ะ ขีดในสนามอะดูดิ โอ้ ตรงนี้ กุนอาเกโร่โอ้โห โอเค ก็ดีนะที่แบบ เออ ใครที่ปั้นทีมไว้แล้วไม่ต้องแบบทำทีมใหม่นะทุกคน เออผมนึกว่ามันจะ ต้องให้สร้างทีมใหม่ ผมก็เลยแบบไม่ยังไม่อัพนักเตะนะ แต่ภาคนี้ผมคงจะต้องอัพนักเตะแบบเต็มสูบแล้วล่ะทุกคน เพราะว่า มันไม่ให้สร้างทีมใหม่นะทุกคน <laughs> ก็คือแบบใช้ทีมเดิมแข่งเลยนะครับผมนะ ก็ใครที่เติมไปก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ทีมอยู่แน่นอนนะครับทุกคน หลักๆก็ ไม่ค่อยต่างนะครับ เปลี่ยนแค่โทน สีเมนูนะครับผม แล้วก็รายละเอียดภายในสนามนะครับผม แล้วก็นักเตะที่อัปเดตนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องย้ายทีมอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะ โอเคนี่ ไอ เวลากี่นาทีดูไม่ค่อยถนัดเมื่อกี้ เอ้ยโอ้โหคิวฟันไดส์ พลาดตรงนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โน เจ้านี้ เอาเลยครับ แต่ถ้าผมอยากได้ พวกลิขสิทธิ์มากกว่านะ ถ้าแบบลิขสิทธิ์โลโก้อย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะ สุดอะบอกเลย แต่ตอนนี้ลิขสิทธิ์โลโก้ก็ยังไม่ได้นะทุกคน ถ้ามีลิขสิทธิ์โลโก้จะได้แบบสวยอะผมว่า โอเคไปต่อครับ อู้ ก็นี่ครับมันจะมีให้เปลี่ยนตัวด้วยนะทุกคน อ่า มุมขวานะครับ มุมขวา มุมขวาจะขึ้นให้เปลี่ยนตัวนะครับ ลองกดดูอ่ะ ก็มันจะเปลี่ยนจากภาคที่แล้วก็มีแหละ แต่ เมื่อกี้ภาพดูสวยนะทุกคน สวยกว่านะ แต่ผมชอบมันไม่เกะกะด้วยไงทุกคน ปกติมันจะขึ้นแบบแถบยาวเลยนะ แต่ในนี้ดูแบบไม่เกะกะแล้วก็ดูง่ายนะทุกคน โอเคไปครับ ชิเชโก้ โกลาเข้าไป ยิงลูกนี้ โอ้โห ติดเซฟ เฮ้ย โกเหนียว หาเปลี่ยนเนย์มาร์ออก ส่งคาวานี่ลงมาแทน เฮ้ย คาวานี่ผมยังผมฟูอยู่เลย เปิดเข้ามา โอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตู นี่ครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนนักเตะนะ มีเวลาให้ประมาณหกวินะครับทุกคน อ่า ประมาณนี้ ยกสวย ยกไปอย่างนี้ ยิงจ่อๆโอ้ชนเสาอีกแล้ว เป็นอะไรกับเสาเนี่ย <laughs> คลิปล่าสุดผมเล่นกับเอ่อเล่นออนไลน์นะ ยิงชนเสา อย่างเดียวเลยอะ โอ้โหโอเค เปิดไปครับ เปิดมาขึ้นมงโอ้โหติดเซฟ กุนอาเกโรซ้ำอีกที คาวานี่ซ้ำอีกทีก็ไม่เหลืออะไรครับผม ลูกนี้ อ่า อีเดสันคาวานี่ครับ โอ้โห ยิงจ่อๆครับ โกเสียหลักไปแล้วนะ พุ่งกลับมาไม่ทัน เอาเลยครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ ไปแล้วเพื่อน คาวานี่ คาวานี่จังหวะนี้ ดึงจังหวะนี้ ขอสับ โอ้โห หลุดกรอบออกไป แหม เปลี่ยนเอดินเชโก้ลงมาครับ ทดเวลาสามนาทีนะ หมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผม โอ้โห ก็ ถือว่า โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับผม ภาคนี้ก็ภาพสวยนะ ภาพสวยอยู่นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเคก็ยังไม่มีปัญหา เออ นี่ครับผม โอ้โห ก็จะมีแบบ เออ แต่ก่อนมันจะรวมคะแนน เป็นตารางให้เรานะครับผม แต่ตัวนี้เป็นรูปภาพให้เราดูได้ชัดเจนขึ้นนะครับผม ก็นี่ครับ ค่าแมตช์ในลีกนะครับผม ค่าแมตช์ในลีกนะ ชนะ เอ่อ สามสิบหกบาทนะครับผม แล้วก็ประตูนะครับผม ประตู ก็ได้ สิบสอง บาทนะ สอง ประตู แล้วก็ตัวนี้อะไร clean sheet นะครับผม clean sheet ก็คือไม่เสียประตูนะ ได้ แปด บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ค่าสนามนะ ห้าสิบสอง บาทนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ commercial ก็คือแบบ โบนัสอะไรไม่รู้นะครับทุกคนนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันสุดท้ายนะ แล้วก็โดยรวมก็ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับ ต่อแมตช์นะ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะมาซื้อตัวนักเตะให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะซื้อใครดี เงินตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพัน นะครับผม อ่ะ ซื้อ อ่า กองหน้าเหรอ ซื้อกองหน้าแล้วกันนะทุกคน โอเค ซื้อกองหน้ามา เฮ้ย ไม่พอ ตังค์ไม่พอ โอเค ซื้อกองหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวผมมาดู reaction เฮ้ย ตังค์ยังไม่พออีกเหรอ อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย พันเจ็ดสิบนี่หว่า เออ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ ถูกๆนะ เดี๋ยวก็ขายอยู่ดีนะครับทุกคน อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับ มาดู action นะครับผม ไม่มี action <laughs> โอ้โห ไม่มี action action มันจะมีแค่พวกนักเตะที่แบบค่า stat สูงๆ จบแล้ว โอ้โห ขายครับผม เฮ้ย มันขายไม่ได้นี่หว่า ผมต้องแบบ เอาไปทำการ์ดอัพนักเตะนะ โอเค นี่ครับผม ขายครับ เอาเป็นฟิตเนสแล้วกัน อ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมมาอัพนักเตะให้ดูนะครับ นี่เข้ามาเหมือนเดิมเลยครับผม นี่ก็อัพไปครับผม ชึบ อ่า ได้คาวานี่ครับผม stat เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเอ็ด นะ โอเคประมาณนี้นะครับผม ส่วนหน้าซ้อมมาดูครับหน้าซ้อมก็ไม่มีอะไรต่างนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ เออหน้า เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มันไม่มีเล่นกับเพื่อนอ่ะทุกคน เออ มันเล่นกับเพื่อนตรงไหนอ่ะ เอาแล้ว เออ มีจุดสังเกตครับทุกคน มีจุดสังเกต อ่า ตรงนี้เข้ามาหน้าซ้อมนะ แต่เล่นกับเพื่อนหายว่ะทุกคน มันไปอยู่ตรงไหนวะ เข้ามาตรงนี้ เล่นกับเพื่อนตรงไหน เออ อ๋อ ตรงนี้ ใช่ป่ะ อ๋อ ทุกคน เล่นกับเพื่อนนะครับผม บอกในคลิปนี้เลยละกันนะครับผม เล่นกับเพื่อนนะครับผม เล่นกับเพื่อน อ่า เข้ามาตรงนี้นะครับทุกคน มีการเปลี่ยนแปลงนะ อ่า ปกตินะ ภาคที่แล้วเล่นกับเพื่อนมันจะอยู่ตรง เอ่อ ตรงหน้าซ้อมนะครับทุกคน ตรงหน้าซ้อมนะ แต่ภาคนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม อ่า ตรงนี้ ข้างบนนะ นี่ตรงนี้ครับผม เข้าไปครับผม อ่า กดเข้าไป นี่ครับผม เล่นกับเพื่อนก็ตรงนี้เลยนะครับผมนะ friend match นะครับผมทุกคน อ่า ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าเล่นยังไงนะ เล่นกับเพื่อนนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็มารีวิวนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ข่าวว่า Dream League อัปเดตเป็น สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับทุกคน โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ